ท่านอาจารย์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะท่านอาจารย์จักรพงศ์ลิ้มเจริญค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้บริหารคณาจารย์แล้วก็สวัสดีน้องๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ น่ารักไหมเอ่ย อาจารย์ชื่ออาจารย์จักรพงษ์ลิ้มสุวรรณนะครับชื่อเล่นชื่ออาจารย์อ้นเนาะเรียกอาจารย์อ้นก็ได้นะครับเป็นรองคณบดีฝ่ายวิชาการของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับซึ่งได้มีความร่วมมือในการทำห้องเรียนนิติศาสตร์ให้กับโรงเรียนผดุงนารีของเราเนาะนะครับอันเดี๋ยวอาจารย์จะคงจะพูดสั้นๆนะฮะแล้วเดี๋ยวจะให้เจอพี่ๆทั้งสองคนที่เขาอยู่ในห้องเรียนนิติศาสตร์มาบอกเล่า ประสบการณ์เนาะนะครับว่าได้รับอะไรจากห้องนี้บ้างเนาะอาจารย์จะแนะนำเบื้องต้นก่อนเหมือนที่คุณครูบอกไปนะครับว่าการเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีเส้นทางยังไงเนาะแล้วเป็นนักกฎหมายแล้วมันดียังไงนะครับ อาชีพอะไรต้องใช้กฎหมายครับลูก ตำรวจทหารมีอะไรอีก ทนายความมีอะไรอีก ผู้พิพากษาอัยการใช่ไหมลูก อาชีพอื่นๆต้องใช้กฎหมายไหมคุณครูต้องใช้กฎหมายไหม ใช้ เป็น ข้าราชการต่างๆต้องใช้กฎหมายไหมลูก นักธุรกิจใช้กฎหมายไหมใช้ ดังนั้นทุกอาชีพจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทั้งหมดเนาะการรู้กฎหมายเป็นสิ่งที่เป็นแต้มต่อให้ชีวิตเราได้แน่นอน ไม่ว่าพวกเราจะประกอบวิชาชีพอะไรในอนาคตก็ตามเนาะนะครับปัจจุบันเนี่ยคุณครู นะฮะคุณครูหลายคนมาเรียนปริญญานิติศาสตร์เป็นใบที่2กับอาจารย์ค่อนข้างมาก เพราะอะไรลูกเพราะอาชีพกฎหมายมันเป็นได้หลากหลายครับยกตัวอย่างเช่นเป็นคุณครูใช่ไหมเกษียณไปก็จะได้รับเงินบำนาญใช่ไหมลูกแต่เดี๋ยวนี้60 70ยังรู้สึกว่าตัวเองไม่แก่นะครับได้เงินบำนาญไปแล้วเกษียณไปแล้วใช่ไหมแทนที่จะกินบำนาญสบายๆก็ไปรับว่าความหลังจากเกษียณไหมครับมีรายได้เพิ่มเป็น2ทาง คุณหมอก็มาเรียนวิศวะก็มาเรียนดังนั้นอยากให้มองกฎหมายมันกว้างๆเนาะอาจจะไม่ได้ต้องทำอาชีพกฎหมายตรงๆก็ได้แต่มีความรู้ด้านกฎหมายมันดีกว่าแน่นอน นะครับแต่ทีนี้ใครอยากจะเป็นนักกฎหมายเป็นนักกฎหมายที่เป็น มืออาชีพจริงๆประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายจริงมีอะไรบ้างตำรวจ นะครับเป็นได้ เนา ทนายความ ใครขี้เกียจเข้า9 โมงเช้าออก4 โมงเย็นบ้าง อยากจะตื่นบ่ายโมง นะครับ อาชีพทนายความเป็นอาชีพที่เราสามารถ manage คดีได้ด้วยตัวเองนะลูกนะ เดือนไหนขยันมากก็มีเงินมากขยันน้อยก็มีเงินน้อยเพราะเราเป็นเจ้านายของตัวเองเป็นงานเอกชน รายได้พี่ๆที่เริ่มเป็นทนายความประมาณ1 ปีถึง2 ปีเนาะเฉลี่ยก็ประมาณ 50,000 บาทต่อเดือน มีอาชีพไหนบ้างที่ให้รายได้เราสูงในระยะเวลาช่วงต้นขนาดนี้ นะครับทนายความก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเนาะแต่ถ้าอยากเป็นฝั่งข้าราชการมีอะไรบ้างไปสอบเป็นนิติกรก็ได้เงินเดือนก็ 15,000 ตามราชการทั่วไปเนาะไล่ไปเรื่อยๆจนซีสูงๆก็ 7-8 หมื่นนะครับผู้พิพากษาอัยการอันนี้จะคล้ายๆกันอาจารย์พูดสั้นๆแล้วกันเนาะคล้ายๆกันนะครับเงินเดือนจะไต่ไปตั้งแต่ประมาณ 35,000 เฉพาะเงินเดือนนะมีเงินพิเศษนู่นนี่นั่นอีกประมาณ 5-6 หมื่นเป็นข้าราชการระดับสูงที่สุด เท่าที่มีอยู่ของประเทศเรานะครับมีสวัสดิการเหมือนข้าราชการหมดนะฮะรักษาพยาบาลมีเงินบำนาญไปไหนมาไหนขึ้นเครื่องบินฟรีนะครับผู้พิพากษาข้าราชการอื่นไม่ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับรายได้ก็ไล่ตั้งแต่ 35,000 ไปจนถึงประมาณ 50,000 บวกลบเงินพิเศษต่างๆเนาะไปจนถึงประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทนะฮะถ้าอยู่ไปนานๆมากขึ้นนะครับและเป็นข้าราชการด้วยนะฮะอาชีพก็มีประมาณนี้นะลูกนะส่วนเส้นทางเราจะเป็นไปได้ยังไงนะครับอาชีพที่อาจารย์บอก ทนายความผู้พิพากษาอัยการ ต้องจบกฎหมายเท่านั้น นะอันนี้ต้องฟังให้ดีนะครับต้องจบกฎหมายเท่านั้นเรียนสาขาอื่นเป็นไม่ได้เนาะเรียนสาขาอื่นเป็นไม่ได้แล้วทีนี้ทำไมเราจะต้องเริ่มเรียนกฎหมายตั้งแต่ม.4 เพราะว่าอย่างนี้ครับ ปกติเราเรียนปริญญากี่ปีเลยลูก กี่ปี ปกติเรียนปริญญา4 ปีใช่ไหม หลักสูตรของอาจารย์ที่คณะนิติศาสตร์ราชภัฏมหาสารคามนะครับปกติเรียน3 ปีครึ่ง จบเร็วกว่าเพื่อนเท่าไหร่ฮะครึ่งปี มีเวลาที่คุณจะไปค้นหาตัวเองหรือจะไปทำงานได้ก่อนเพื่อนครึ่งปีถ้าเทียบกับมหาลัยอื่นนะทีนี้แต่ถ้าเราเรียน ห้องเรียนนิติศาสตร์ของเรา นะครับมันจะสามารถเก็บหน่วยกิตเอาไว้ได้ เรียนเนี่ยม.4 ม.5 ม.6 ไปเก็บหน่วยกิตเอาไว้ได้หมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าเรียนเก็บหน่วยกิตเอาไว้ที่นี่แล้วไปเรียนต่อกับอาจารย์มันจะจบเร็วขึ้นอีกครึ่งปี นั่นหมายความว่าคุณไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มแต่คุณจบเร็วกว่าชาวบ้านเขาเต็มๆ1 ปี เรียน3 ปีจบครับ นะฮะรุ่นพี่ๆจริงๆก็ควรจะเก็บหน่วยกิตได้แล้วนะครับแต่ว่าอวเขาออกประกาศใหม่ลงมาทับนะฮะเพิ่มมาตรฐานการจัดการนู่นนี่นั่นใหม่แต่เดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้สามารถเก็บหน่วยกิตได้เฉพาะที่ใช้กับราชภัฏมหาสารคามเนาะส่วนที่ใช้ แบบทั้งประเทศเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เป็นว่าโดยสรุปก็คือถ้าเรียนห้องเรียนนิติศาสตร์ตั้งแต่ม.4 เนาะ เราจะเรียนกฎหมายเทอมละตัวนะลูกนะกฎหมายเทอมละตัวม.4 ม.5 ม.6 รวมแล้ว6ตัว นะครับเมื่อ เข้ามาเรียนต่อกับอาจารย์เราจะจบได้ภายในกี่ปี3 ปี เร็วกว่าเพื่อน1 ปีครับเพื่อนยังต้องไปสอบตั๋วทนายในปีที่4ที่5อยู่เลยแต่ เราปีที่4เราเป็นทนายความแล้ว เร็วกว่าชาวบ้านเขานะครับ โอเคนะครับนั่นคือจุดเด่นของห้องเรียนนิติศาสตร์ของเราซึ่งเป็นที่แรกและที่เดียวของประเทศไทยที่มีมหาวิทยาลัยลงมาสอนร่วมด้วยนะครับทีนี้ในห้องเรียนนิติศาสตร์ของเรามันได้อะไรมากกว่าแค่เรียนกับตัวอาจารย์กับคุณครูร่วมกันแล้วนะครับมันยังมีประสบการณ์มีโครงการต่างๆที่จะได้รู้ได้เห็นใช่ไหม ก็จะมีทั้งการไปดูงานใช่ไหมครับมีทั้งเข้าค่ายต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้งสองคนแนะนำตัวเนาะแล้วก็บอกเล่าให้ น้องๆฟังนะครับมีอะไรถามพี่ๆเขาได้เลยโอเคนะตอนนี้อาจารย์ขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ๆทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวน้องเหมือนกันนะขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีน้องๆม.3 ผดุงนารีทุกคนนะคะ พี่ชื่อยานิสานาชิต ชื่อเล่นชื่อโอปอค่ะ พี่อยู่6/7ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อศิรพัฒน์ นิวงศาครับ ชื่อเล่นชื่อปอครับ
พวกเรานะคะอยู่ห้องเรียนนิติศาสตร์ โครงการห้องเรียนนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นรุ่นแรกรุ่นที่1นะคะ ก็พวกพี่เรียนมาตั้งแต่ม.4 เหมือนกัน ประสบการณ์ที่ได้จากห้องเรียนนิติศาสตร์ก็มีหลายอย่างมากเลยค่ะ ทั้ง การไปแข่งขันตอบปัญหากฎหมาย ทั้งการเข้าค่ายห้องเรียนนิติศาสตร์ ไปศึกษาดูงานที่ศาล ซึ่งการเข้าไปดูงานที่ศาลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าไปดูได้ง่ายๆ พวกเราก็ได้เข้าไปดูถึงข้างใน ได้เข้าไปดูการพิจารณาคดี ได้เข้าไปเห็นการทำงานของกระบวนการทำงานกฎหมายต่างๆนะคะ ได้เห็นหลากหลายอาชีพมากขึ้นที่เกี่ยวกับกฎหมาย ไม่ใช่แค่ผู้พิพากษา ไม่ใช่แค่ทนาย มีตำรวจศาล ใครเคยเห็นตำรวจศาลบ้าง นะคะ ซึ่งการที่เรามาเรียนห้องเรียนนิติศาสตร์อะค่ะ เราจะได้เปรียบกว่าคนอื่นที่ว่าเรารู้ก่อน เราเก็บก่อน แล้วเราก็ได้เยอะกว่าค่ะ คือเราเข้าไปเรียน ถ้าใครจะไปต่อนิติศาสตร์ โดยตรงเลยนะคะ มีจุดเป้าหมายโดยตรงเลย เราเข้าไปเรียน เราเข้าไปที่คณะเนี่ย เราจะได้เปรียบ เราจะเขียนตอบปัญหากฎหมาย เราจะเขียนตอบคำถามกฎหมายได้ ข้อสอบกฎหมายได้ โดยที่เราได้เรียนมาก่อน เราไม่ต้องไปเริ่มใหม่กับเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบ ของเราค่ะ เดี๋ยวประสบการณ์กับพี่โอปอต่อเลยค่ะ
ประสบการณ์ของพี่นะครับ ก็คือการได้เพื่อนมากมายจาก หลายโรงเรียนนะครับ เพราะว่าได้ไปแข่งตอบปัญหากฎหมายครับ ได้มีเฟรนกับเพื่อนมากมายครับ แล้วก็มีค่ายดีๆครับค่ายนิติศาสตร์วิชาการนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏจัดขึ้นนะครับ
แล้วก็การไปค่ายเราก็ไม่ใช่แค่ไปกันแบบทั้งห้องนะคะ เราไปปุ๊บแล้วก็จะเจอรุ่นพี่ที่คณะได้มีกิจกรรม ได้เจอ รุ่นพี่ที่เขาเป็นทนายที่เขาเป็นประสบการณ์จริงๆ แล้วเราได้คุยกันโดยที่ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรเหมือนพี่ถามน้อง ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้ม ไม่ว่าเราจบไปแล้วเราจะต่อนิติศาสตร์หรือไม่ต่ออะค่ะ อย่างน้อยเรามีความรู้ด้านกฎหมายมากกว่าคนอื่นที่ว่ามันก็คุ้มนะคะสำหรับการมาเรียนที่นี่ ถ้าน้องๆคนไหนที่สนใจพี่ก็อยากจะเชิญชวนค่ะ มาเรียนห้องเรียนนิติศาสตร์ นะคะ เพราะว่า มันคุ้มจริงๆค่ะน้อง มีใครอยากถามอะไรไหมคะ ถามได้นะคะ ยกมือได้นะ ถ้าถามว่าเรียนหนักไหมก็อ่านหนังสือหนักนะคะ เดี๋ยวถามคุณครูกำนวนต่อได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดี นักเรียนม.3 ที่รักทุกคนนะคะคุณครูในฐานะที่เป็นผู้ดูแลโครงการห้องเรียนนิติศาสตร์โรงเรียนผดุงนารีโดยความร่วมมือของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับโรงเรียนผดุงนารีก็ขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะเราจะได้รับความอนุเคราะห์นะคะคณะอาจารย์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมาสอนให้กับพวกเราเลยนะที่โรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นโอกาสทางการศึกษาที่โรงเรียนมัธยมหลายแห่งอยากจะมีแต่ว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนไปยังนักเรียนที่มีความสนใจที่จะเข้าเรียนในแผนการเรียนภาษาสังคม นิติศาสตร์ก็สมัครเข้าเรียนได้ในแผนการเรียนนี้นะคะสำหรับพวกเรานะคะในส่วนของแผนการเรียน ภาษาสังคมห้องเรียนนิติศาสตร์ก็ขอจบการแนะแนวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะพบกับอีกแผนการเรียนต่างๆต่อไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ